สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับใน คลิปนี้ที่จะคุยกันถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนบินนะคะ ซึ่งมีคนถามเกดมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงบอกระหว่าง 60,000 ดอลลาร์ถึง 100,000 ดอลลาร์ทำไมมันมีช่องว่างเยอะจัง วันนี้ก็จะมาอธิบายว่าทำไมถึง บอกราคาเท่านั้นทำไมถึงไม่เจาะจงไปเลยว่าเหมือนกับเราไปเรียนปริญญาโทปริญญาตรีคอร์สนี้ ต้องจ่ายราคา 200,000 บาท แต่ทำไมนักบินถึงกำหนดราคาไม่ได้ เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงราคาถึงต่างกันนะคะ ก็อยากจะบอกกันว่าการเรียนบินนี่ก็คือแพงมากใช่ไหมคะ คือทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ได้แบบว่าราคาถูก เพราะฉะนั้น ในเมื่อราคาแพงใช่ไหมก็ ไม่ควรจะซ่อนราคา ควรที่จะแบบว่าบอกตามตรง ซึ่งคำถามแรกเลยสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักบิน เวลาเข้าไปถามในโรงเรียนบินก็คือราคาเท่าไหร่นะคะ จากประสบการณ์นะคะ จากที่สอนนักเรียนมา จากที่เห็นเพื่อนร่วมเรียนมาด้วยกันนะคะ ก็ปัญหาหนึ่งเลยที่ทำให้คนเลิกเรียนกลางคันนะคะ หรือไม่ประสบความสำเร็จ จะบอกว่าก็คือเรื่องเงิน คือเงินหมด train ไปแล้วเงินหมดนะคะ ก็เคยต้องยกเลิกกันไปนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เรารู้ว่าเท่าไหร่คำนวณเท่าไหร่อะไรนี้ ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะเป็นผลดีกับตัวของเรามากเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่ามันมีค่าอะไรบ้างใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆก่อนบอกก่อนว่าที่นี่ที่จะคุยนี่ก็คือเป็นที่อเมริกานะคะ คือค่าน้ำมันค่านู่นนี่นั่นก็จะต่างกันจากที่ไทยนะคะ ก็มี2ส่วนนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายคือส่วนแรกก็คือค่าเรียน ground school ground school หมายถึงว่าเรียนในห้องเรียนแล้วก็ค่าเครื่องบินที่ขับใช่ไหมนั่นก็ส่วนหนึ่ง ส่วนที่2ก็คือค่า fee ค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นค่าสอบข้อเขียนค่าสอบบินให้จ่ายกับครูบินใช่ไหมคะ ค่าประกัน สำหรับโรงเรียนบางโรงเรียนเรียกร้องให้ทำประกัน ค่า medical นะคะ ไปหาหมอต้องมีใบ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ ค่าหูฟังนะคะ หนังสือ เป็น membership บาง school ให้เป็น membership ด้วยนะคะ ค่าเสื้อ ค่ารองเท้า ค่าพักนะคะ ก็มียิบย่อยต่างกันออกไปนะคะแต่ราคาที่ คร่าวๆนะคะ จาก ไม่เป็นเลยไปถึง นักบินพาณิชย์นะคะ หรือ CFI นะคะ ก็ประมาณ 60,000 ดอลถึง 100,000 ดอลทำไมมันมีช่องว่างเยอะจังเลย ทำไมมันถึงห่าง ทำไมบางคนจ่ายแค่ 60,000 ดอลทำไมบางคนจ่ายแค่ จ่ายต้อง 100,000 ดอลตัวเกดเองเกดหมดไปทั้งหมดถึงประมาณ 70,000 ถึง 80,000 นะคะ สาเหตุเลยจะมีอยู่ปัจจัยอยู่หลายปัจจัย ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ก็มีประมาณ 4 ส่วนใหญ่ๆนะคะ อันดับแรกเลยคือเครื่องบินค่ะ อันดับ 2 อากาศค่ะ อันดับที่ 3 คือ ผู้สอนนะคะหรือ instructor แล้วก็ผู้คุมสอบ อันดับที่ 4 เลยคือตัวนักเรียนเองนะคะ 4 อย่างนี้มันเกี่ยวข้องยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยสภาพอากาศค่ะ สภาพอากาศนี่คือแบบว่าเป็นอะไรที่ใหญ่ที่เยอะมากคือแบบว่าถ้าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่อากาศไม่อำนวยอากาศไม่ดีก็ทำอะไรไม่ได้ บินออกบินไม่ได้นะคะ คือประสบการณ์ที่แบบว่า ฝนตกใช่ไหมหมอกลงติดต่อกันเป็นอาทิตย์เงี้ยเราก็ไม่ได้บินเป็นอาทิตย์ หรือปีที่แล้วเกิดไฟป่าเงี้ยไม่ได้บินประมาณ 3 เดือน หรือโควิดอย่างเงี้ยก็หยุดบินไป พอเราหยุดบินใช่ไหมเวลาเรากลับมาบินอีกครั้งหนึ่งมันก็ลืม มันก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อยู่เงี้ยค่ะ เคยมีเพื่อนไปบินที่รัฐฟลอริดาตอนนั้นเขาโชคดีเขาได้อากาศดี คือแป๊บเดียวเสร็จเลย คือได้บินทุกวันได้บินต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้ประหยัดมันเลยทำให้เป็นเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราบินแล้วหยุดบินแล้วหยุดบินแล้วหยุดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราช้านั่นทำให้เรา จ่ายเงินมากขึ้นแทนที่จะจบใน 40 ชั่วโมงเงี้ยก็เป็น 60 ชั่วโมง 70 ชั่วโมงว่าไปใช่ไหมเพราะว่าเพิ่มชั่วโมงขึ้นก็เพิ่มเงินมากขึ้น เพราะฉะนั้นอากาศก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ข้อที่ 2 เลยคือเครื่องบินค่ะ เครื่องบิน เช่นเดียวกันถ้าเครื่องบิน เสียบ่อยๆ ซึ่งเกิดขึ้นกับเกดเยอะมาก เชื่อว่าเกิดขึ้นกับนักบินหลายๆ คนนะคะ มีปัญหาอะไรพังนิดหน่อยก็ต้องใช้เวลาซ่อมเป็นอาทิตย์บางรายการเป็นเดือนก็มีนะคะ ซึ่งแบบว่าเหมือนรถยนต์เนี้ยค่ะ คือ บางครั้งแบบบางส่วนแล้วเขาต้องออเดอร์มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลานานฝ่าจะชิปปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเครื่องบินเนี่ยถ้ามันพังบ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ต้องหยุดบินเพราะทำอะไรไม่ได้ ทีนี้พอหยุดก็เหมือนเดิมอะค่ะ พอมันไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งเช่นกันค่ะ อันดับที่ 3 คือครูผู้สอนกับครูคุมสอบ อันนี้ก็หมายถึงว่ามีครั้งหนึ่งที่เกดเริ่มเรียนใช่ไหมตอนนั้นขาดแคลนครูสอนมาก ครูคนหนึ่ง ครูที่เกดเรียนตอนนั้นมีนักเรียน 13 คนนะคะก็เขาก็เลยบินได้แค่แต่ละคนบินแค่ได้2 flight ต่ออาทิตย์ พอเราบินแค่2 flight อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยทำให้เราไปช้าพอยิ่งช้าแล้วมันก็แบบ เสียเงินมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ ตอนนั้นเกดก็เลยแบบว่าเปลี่ยนครูเปลี่ยนโรงเรียนที่เขามีครูเพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกครูที่มีเวลาให้เรามากพอนะคะ ก็เป็นจุดสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็ครูคุมสอบ คนคุมสอบจากเขาเรียกว่า examiner ใช่ไหมคะ ตอนเกดสอบ ตอนช่วงโควิด คือหาครูหาคนสอบไม่ได้เลย คือเต็ม แล้วก็บางคนก็ไม่อยาก ทำงานตอนช่วงโควิด เขาก็ปิดไป ซึ่งทำให้เกด delay ไป 4 เดือนนะคะสำหรับหาคนสอบ ที่พอเราหยุดใช่ไหมพอเราไม่ได้แบบว่าหาวันสอบไม่ได้เราก็แบบว่าต้องไปบินให้แบบว่าให้ความรู้มันยังอยู่ เพราะไม่งั้นเราจะลืมใช่ไหมคะทำให้เราแบบว่าโอ้เราต้องเตรียมพร้อมตลอด ซึ่งทำให้เราเสียเงินมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่า เราต้องแบบว่าไปบินเตรียมตัวสอบอะไรเงี้ยก็ต้องเสียเงิน ทีนี้ฉะนั้นการที่เลือกโรงเรียนแล้วก็ต้องมั่นใจว่าเราหาคนคุมสอบได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ข้อที่ 4 นี่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวนักเรียนเองนะคะ คือสมมุติว่าเราแบบว่า born to be เก่งมากเข้าใจอะไรเร็วมากครูสอนครั้งเดียวเป็นเลยเงี้ยก็ดี ก็ย้ายไปเรียนขั้นอื่นต่อก็เลยประหยัดเวลาประหยัดเงิน แต่ถ้าเราแบบว่า ติดขัดอยู่ตรงเนี้ยทำไม่ได้สักทีทำชั่วโมงแรกไม่ได้มาทำชั่วโมง2ทำเป็น10ชั่วโมงเงี้ยมันก็ ยิ่งบินมากก็ยิ่งเปลืองค่าเงินมากใช่ไหมคะก็ทำให้เราแบบว่าเสียเงินเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราแบบว่าเข้าใจเร็ว ผ่านไปได้เร็วเงี้ยมันก็ทำให้ประหยัดเงินนะคะ ก็อยู่ที่ตัวของคุณเองด้วยนะคะ การที่โรงเรียน คำนวณค่าเรียนมาให้แล้วสมมติว่าเขาบอกว่าเรียน private pilot นักบินส่วนบุคคลจะต้องเสียค่าจ่าย 10,000 บาท คือน้อยคนมากที่จะจ่าย 10,000 บาทเป๊ะๆแล้วจบเลย ส่วนมากก็จะแบบว่า ก็เกินไปเป็น 20,000 ดอลนะคะ ไม่ใช่บาท 20,000 ดอลหรือไม่ก็ 15,000 12,000อะไรเงี้ย บางคนก็เสร็จ 8,000 บาทก็มาจากสาเหตุที่เกดเพิ่งอธิบายนะคะ 4 อย่างก็มีเครื่องบิน อากาศ ครูผู้สอน คนสอบ แล้วก็ตัวนักเรียนเองนะคะ ถ้า 4 อย่างเนี้ยมันแบบว่า มันลงตัวทุกอย่างเลย มันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นเป็นไปตามที่แบบว่าราคาที่เขากำหนด แต่ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันติดขัดอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ก็เลยต้อง ทำให้ยืดเยื้อทำให้ต้องแบบว่า เสียเวลาเสียเงินเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ในราคาที่บอกไปเราก็จะแบบว่า คร่าวๆเอา สมมติว่าถ้าเป็นโรงเรียนอย่าง ATP นะคะ Airline Transporter Pilot นะคะ ซึ่งเป็นชื่อดังของที่อเมริกา เขาก็จะบอกไว้เลยว่าประมาณ 80,000 ถึง 100,000 เขาจะบอกเลย ทีนี้อาจจะมากกว่านั้น บางคนจ่ายไปแสนสอง 20,000ดอลอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็แบบ จ่ายน้อยกว่านั้นหน่อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สภาพอากาศหรือเครื่องบินหรือความที่เกตอธิบายไปนะคะ ทีนี้นะคนที่สนใจที่จะมาเรียนที่อเมริกา ซึ่งเท่าที่เกตศึกษาหาข้อมูลนะคือค่าเครื่องบินที่อเมริกาจะถูกกว่าที่ไทยนะคะ เพราะว่าอย่างเครื่อง Cessna 172อะเท่าที่ถามมานะที่ไทยก็ชั่วโมงหนึ่งก็ 9,000 10,000 บาทใช่ไหมคะ ที่อเมริกาตก 4,000 5,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าน้ำมันก็ที่นี่ก็จะถูกกว่าหน่อยหนึ่งก็ทำให้ดูว่าเหมือน train ที่อเมริกาถูกกว่าที่ไทย แต่คุณก็ต้องคำนวณอีกว่าคุณต้องจ่ายเสียค่าเครื่องบินใช่ไหมไปกลับก็อย่างต่ำก็4-5 หมื่นและค่ากินค่าที่พักค่าวีซ่าอย่างเงี้ยลองมาบวกลบคูณหารดูว่า train ที่ไหนคุ้มกว่านะคะ แล้วก็ มันจะมีค่าแบบว่ายิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเกดก็ชอบแบบว่า ซื้อเสื้อซื้อ หูฟัง ซื้อรองเท้าอะไรเงี้ย ก็จะแบบว่าค่านั้นก็แบบ ยิบย่อยไปนะคะ ก็จะมาอธิบายคร่าวๆว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันขึ้นกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประมาณเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือประมาณถ้าคุณเก่งเก่งแบบว่าเข้าใจอะไรง่าย แล้วก็อากาศดีมากเลย แล้วก็ เครื่องบินโอ้โห perfect มาก คุณมีครูสอนที่แบบว่าว่างให้คุณตลอดเวลา แล้วก็คนสอบก็แบบว่ามีวันสอบให้คุณเนี้ย มั่นใจเลยว่าเสียประมาณ 60,000ถึง80,000 ดอลนะคะ ไม่แบบไม่ได้แพง ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ล้านกว่าบาทนะคะ ล้าน2ล้านบาทใช่ไหมแต่ถ้าทุกบางสิ่งบางอย่างมันขัดข้องเนี้ยอาจก็บวกเพิ่มไปอีกนะคะทีนี้ก็มาอธิบายให้เข้าใจคร่าวๆนะคะ ทีนี้ค่าเงินบาทไทยตอนนี้ณตอนวันนี้ที่อัดคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณ 33 บาทนะคะ เวลาเกดบอกราคาเป็นดอลลาร์ไปก็ไปคูณ 30 33 ไปคร่าวๆนะคะ คือสรุปโดยประมาณนะคะ ก็ที่จะมาอธิบายจะคนถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะคือมันบอกเป็นตัวเลขกลมๆไม่ได้เลย มันขึ้นอยู่กับว่า ปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น รัฐแคลิฟอร์เนียน้ำมันแพงมาก น้ำมันที่เติมเครื่องบินครั้งล่าสุดที่เติมนะคะ6ดอล15เซนต์ แต่ที่เท็กซัสใช่ไหมอยู่ที่ 3 ดอลคือครึ่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นการที่เราไปเช่าเครื่องบินใช่ไหมมันก็ราคามันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว ค่าครองชีพที่เท็กซัสก็ถูกกว่าที่แคลิฟอร์เนีย เพราะฉะนั้น คนที่มาถามเก็บว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่รัฐที่เขาจะไปเรียนด้วยอะค่ะ ก็คือก็บอกจากใจตรงเลยคือว่ามันก็แพงนะคะ เป็นการเรียนที่แพง แต่ก็คุ้มค่าถ้าคุณทำสำเร็จนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ ถามมาได้ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ